สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ จากงานล่าสุดที่ผ่านมาที่วัดท่าชัย จังหวัดสุพรรณบุรี และงานนี้นะครับคุณผู้ชม มีความประทับใจหลายอย่างจากการอัปเดตล่าสุดที่ผ่านมา เอฟ ซี แฟนคลับตามให้กำลังใจลูกชายลีโอ แน่นเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม เพราะเป็นการรอคอย ว่าลูกชายลีโอจะมาทำการแสดงในวันนี้นะครับ และมันคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม บางท่านนะครับ อยากจะได้ชมในไลฟ์สดแล้วนะครับคุณผู้ชม ขนาดผมเองเห็นภาพแล้วยังประทับใจมากเลยทีเดียว เพราะทุกท่านตามไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และหลายท่านนะครับ ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า สนุกมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมในงานนี้ และพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ให้การต้อนรับดีมากเลยทีเดียว มาลัยล้นคอเลยทีเดียวนะครับ โดยลูกชายลีโอ ได้ระบุข้อความหลังจากงานในครั้งนี้ว่า ชาวสุพรรณบุรีน่ารักมากๆครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพและแฟนคลับทุกท่านครับ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนครับ และนี่ก็คือข้อความจากลูกชายลีโอ ได้ระบุล่าสุดนะครับ และมี เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านนะครับ สังเกตเห็นว่าลูกชายลีโอได้ตัดผมใหม่ และระบุข้อความว่าสนุกมากครับ ตัดผมมาใหม่ หล่อมากจ้า เย็นนี้รอชมหน้าจอครับสุดหล่อ และอีกคอมเมนต์นะครับ สุพรรณบุรี อบอุ่นจริงครับ รับมาลัยน้ำใจจากแม่ยก เยอะมากๆ น้องหล่อน่ารัก ร้องเพลงเพราะมากลูกชาย ร้องเพลงเพราะถูกใจ แฟนเพลงทุกท่าน เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ แฮชแท็ก น้องลีโอ ตัดผมมาใหม่ หล่อจ้า เลิศค่ะ และนี่ก็คือใจความบางส่วนที่ได้เข้าไปคอมเมนต์บน เฟซบุ๊ก ของน้องลีโอนะครับ และในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมว่างานนี้ลูกชายลีโอหล่อเป็นพิเศษนะครับ และเราได้เห็นการรวมตัวของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ตามไปให้กำลังใจลูกชายลีโอ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ หรืออยู่ไกลแค่ไหน ก็เดินทางตามไปให้กำลังใจลูกชายลีโอ เยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะทุกท่านคือกำลังสำคัญอยากตามไปมอบมาลัยน้ำใจ ในด้านหน้าเวทีอีกด้วย คือสิ่งที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และยังมีทีมงานที่คอยดูแล ทีมแดนเซอร์ นักดนตรีอีกหลายท่านนะครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง และที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือเจ้าภาพงานในครั้งนี้ โดยคุณแม่ได้ออกมาโพสต์ ขอบคุณในครั้งนี้เช่นกันนะครับ โดยระบุข้อความว่า ชาวสุพรรณบุรีน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพ และแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน ขอบคุณมาลัยน้ำใจ บ้านรักลีโอ ขอบคุณทุกๆการ support เสมอมานะคะ แฮชแท็กขอบคุณแม่เดือน แฮชแท็กขอบคุณพี่วิ แฮชแท็กทีมแดนพี่ใหม่ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด และนี่แหละครับคุณผู้ชม คือบุคคลสำคัญที่ทำให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และทุกท่านให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือร่วมแรงร่วมใจกัน จึงก่อให้เกิดงานในครั้งนี้นะครับ พอหลังจากที่เสร็จงานภาคกลางคืนนะครับ แม่เพนและแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านยังร่วมกันทำโรงทาน งานกฐินโรงทานบ้านรักน้องลีโอ และร่วมกันแห่องค์กฐินในวัดที่สี่ร่วมกันทำบุญกฐินในครั้งนี้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะสนุกจากลูกชายลีโอแล้ว ต่อด้วยทำบุญในวัดที่สี่ของบ้านรักน้องลีโอ และงานนี้นะครับ คือทุกท่านนะครับ มีบทบาทสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะการร่วมแรงร่วมใจกันของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายลีโอ ทุกท่านนะครับ คือภาพจากงานล่าสุด และมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักที่เป็นจุดโฟกัสของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน สนุกกันติดลมอยู่แท้ๆ แต่จุดสังเกตก็คือเชือกรองเท้าของลูกชาย หลุดซะงั้น และที่สำคัญนะครับ พี่วิคอยดูแลอยู่ด้านหลัง และวิ่งเข้ามาดูแลให้ทันที และต้องขอขอบคุณการดูแลของพี่วิด้วยนะครับ และมาปิดท้ายกับการอัปเดตจากแม่เพนได้สรุปยอดกฐินที่แม่ๆทุกท่านนะครับ ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับ ยอดกฐินวัดท่าชัยจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท และต้องขออนุโมทนากับบ้านรักน้องลีโอทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ก็คือการสรุปยอดกฐินในครั้งนี้ ที่ทุกท่านช่วยกันทำบุญในครั้งนี้นะครับ และงานกฐินในครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับลูกชายลีโอ ได้ทั้งความสุข ความสนุก ความประทับใจในบุญในครั้งนี้กันทั่วหน้านะครับ อิ่มอกอิ่มใจกันทุกคน และทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันในทุกๆฝ่าย ทุกๆด้าน จึงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะพลังความรักบ้านรักน้องลีโอทุกท่าน คือบุคคลสำคัญยิ่งนัก ขอให้ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดของลูกชายลีโอ บ้านรักน้องลีโอทุกๆคนนะครับ และเป็นภาพเป็นความประทับใจทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่และฉับไวทุกวัน ติดตามได้ใน เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ